รอ
อะไรนะครับ
ออกสื่อได้
ก็จะรอถ่ายรูปให้
มาหรือเปล่า
<laughs>
ใครมา
หนีคดีหนี
แป๊บนึงครับสวัสดีลูกเพจนะครับทุกคนครับ
คดี
รอลูกเพจเข้ามาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค
อันนี้เรามีไกด์กิตติมศักดิ์
ไกด์กิติมาศักดิ์ครับพี่จอนนะครับผมจาก Work to Choice Choice to Work <laughs> ลูกเล่นมุกเล่นมุกตอนนี้เรากำลังล่องเรือครับไปฝั่ง
จอน
Central ของฮ่องกงคือฝั่งฮ่องกงนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้พี่จอนแนะนำว่าเราต้องนั่งเรือข้ามฟากไปยังฝั่งฮ่องกงเพื่อไปทำอะไรครับพี่
แล้วเราไปตรงศูนย์กลางการเงินของโลกครับ
ศูนย์กลางการเงินของโลกนะครับ
ศูนย์กลางการเมืองของ
การเงินการ
การ
การ
เงิน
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 การเงิน
ศูนย์กลางการเงินของโลกโอเค
แล้วยังไงแล้วเราจะได้เงินเหรอ
เราจะได้เงินกลับมาไหมครับวันนี้
เรามารับพลังครับ
เรามารับพลังนะครับฮ่องกงเป็นเมืองที่พลังเยอะมากนะครับ
ปังปัง
ปังๆนะเมื่อวานเราก็ไปไหว้องค์แชกงสองที่มานะครับแล้วก็ไปไหว้พระโพธิสัตว์กวนอิมนะครับผมที่วัดซีซ่านมานะครับ ตอนนี้เรากำลังนั่ง ร่องเรือฝั่งจากนี้เขาเรียกฝั่งไหนพี่ฝั่งที่เราอยู่อะ
อันนี้คือเกาลูนครับ
ฝั่งเกาลูนไปยังฝั่งฮ่องกงคือฝั่ง Central ของฮ่องกงนะครับ นี่เราพาทุกคน นั่งเรือข้ามฟาก แต่เรือข้ามฟากเขาลำใหญ่กว่าไทยมากๆนะครับพาทุกคนชมบรรยากาศระหว่างร่องเรือนะครับเรือก็วิ่งวิ่งช้าๆนะครับทุกคนวิวสวยมาก กลางคืนก็โคตรสวยนะครับแล้วกลางวันก็สวยแล้วนี้ฟ้าเปิดนะครับมีเมฆนิดหน่อย อากาศ ค่อนข้างร้อนแหละนะครับผมแต่มันโอเคนะดีกว่าฝนตกนะครับพี่จันเป็นไงบ้างครับพี่จันครับรับพลังวันสองวันที่ผ่านมา
ไม่รู้
ไม่รู้รอ
ต้อง
ต้องรอ
รอเพราะว่าสิ่งที่เราขอมันมี
ผล
timing อยู่
มี timing อยู่
ถ้าสมมติว่าได้สิ้นปีเนาะโบนัสมาแน่นะคะอีจันค่ะทุกคนค่ะ
<laughs> พี่จันทุกคนข่าวโบนัสมาแน่
เหมือนรู้ว่าเมื่อคืนคุยอะไรกัน
<laughs> โอเคทุกคนมีใครเคยมาไหมครับ
ทำงานทั้งปีบอกตัวเองไม่ได้ต้องมาขอ
บอกเต็ม ต้องมาขอ
พรเทพ
นะครับนี่บรรยากาศดีมาก
ท่านเทพก็คงจะเอ็นดูว่าเราทำงานหนัก
ลูกเพจมีใครเคยมาไหมสวัสดี 9:44 น.ที่ประเทศไทยครับตอนนี้ ที่ฮ่องกง 10:44 น.เนาะเราเร็วกว่า1ชั่วโมงตอนนี้เราเป็น เขาเรียกอะไรนะ อนาคต <laughs> เราอยู่ล่วงหน้า1 ชั่วโมง
ว่าอะไร เราเป็นอนาคต
เราเป็นอนาคต เราก็ ล่วงหน้าที่ประเทศไทย1ชั่วโมงนะครับลูกเพจมีใครเคยมาฮ่องกงแล้วมานั่งล่องเรือ ข้ามไปยังฝั่งฮ่องกงบ้างนะครับพูดคุยกันได้นะครับ เราขึ้นกันที่ท่าเรือสตาร์เฟอรี่นะครับผมที่ อีกฝั่งหนึ่งของฮ่องกงเนาะเพราะเมื่อคืนเรานอนกันที่โรงแรม Peninsula นะครับนี่
เขาบอกว่าเราจะเจอพายุเนาะ
วันนี้แหละครับพี่
ไม่ที่ก่อนเรามาคลิปเรา
อ๋อก่อนเรามาเหมือนมีพายุนะ
เออ แต่ปรากฏว่าเป็นดูท้องฟ้าค่ะ
ท้องฟ้าคืนเป็นไง
<laughs>
ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากทุกคนแล้วแดดแรงมาก
เรากับภูเก็ต
แดดแรงมากสวัสดีพี่ปันศักดิ์นะครับสวัสดีลูกเพจทุกคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยวันนี้เราพาทุกคนมานั่งร่องเรือครับไปยังฝั่ง Central ของฮ่องกงนะครับซึ่ง ฮ่องกงเนี่ยเป็นเมืองที่ฮวงจุ้ยดีและพลังงานดีมากๆเลยนะครับใครที่มีโอกาสเคยมาแวะเวียนก็คงจะรู้ เรื่องเล่าขานกันดีแล้วก็ได้ประสบการณ์ตัวเองกันเยอะพอสมควรนะครับซึ่งแต่ละจุดแต่ละตึกเนี่ย ก็จะมี หลักฮวงจุ้ยของแต่ละตึกแตกต่างกันออกไปนะครับ
ช้าๆพูดสบายๆดิ
นี่
ตึกดาบตึกดาบ
พูดเหมือนคนขี้เกียจอ่ะ
ตึกดาบนี่ตึกดาบ
พูดเหมือนคนขี้เกียจสิคะคุณพี่
ดาบตึกอันนี้เขาบอกว่ามาจากดาบ
ผู้คนขี้เกียจไม่ได้พี่ <laughs> เป็นคนขยัน
นายเราพูดแบบคนขี้เกียจเล่าให้ลูกเห็นฟังลูกเพจดูตึกค่ะแล้วก็บอก
ดูตึกนะครับตอนนี้ อันนี้ตึกข้าวโพดนะครับนี่ตึก
ไหน
ตึก
ข้าวโพด
ซ้ายซ้าย
ไหนเขาพูดอยู่
นี่ไง
ซ้ายขวาอีกขวาอีก
ไหน
นี่ไง
ขวาอีกขวา
อันนี้ใช่ไหม
อ๋ออยู่ตรงนี้อ่ะ
เออใช่
ตึกข้าวโพดตึกใหญ่จริงๆตึกข้าวโพดมีสองตึกใช่ไหม
เนี่ยตรงตึกอันนั้นน่ะที่มีสองเส้นนั้นน่ะคือเป็นดาบขององค์ชัยกง
ตึกเป็นดาบขององค์แช
ดาบ
อ๋อ
กงครับทุกคน
เป็นฮวงจุ้ยเหรอ
ใช่ครับใช่
จริงๆจริงๆอย่างที่บอกนะที่ฮ่องกงเนี่ยเขาเชื่อเรื่องหลักฮ
แล้วดาบเดียวอ่ะ
และ
วงจุ้ยมาก
อันนี้เป็นอันนี้ที่เขาบอกว่าแก้ปัญหาไอ้กงอย่างนี้แต่อีตึกนั้นนะเป็น
แต่ละตึกเนี่ยเป็น ตึกที่ฝั่งฮ่องกงเนี่ยคือเมืองแห่งการเงินมากๆนะครับเพราะว่า
ใช่
หลังเป็นภูเขาหน้าเป็น
จนหลังๆอ่ะ
ทะเลหรือเป็นน้ำนะครับทำให้
มันเริ่มมี การมาสร้างตึก
ตรงกับศาสตร์ของจีนคือหลักฮวงจุ้ย
ของภาษาจีนนะครับได้มีสองร่องน้ำพวกนี้มันทำเหลี่ยมมุมเข้าหากันใช่ป่ะครับแล้วมันก็เลยมีตึกหนึ่งเป็นของ
เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะครับ
ก็คือส่งพลัง
แบงก์อะไรสักอย่างเนี้ย ใช่ใช่
สวัสดีคุณสมภพนะครับ
มันก็เลยต้องทำให้มันเป็นแบบโค้งๆไม่มีเหลี่ยมอะไร
อันนี้เรามาจากฝั่งนี้ข้ามมายังฝั่ง Central ของฮ่องกงนะทุกคนนะ
งั้นก็คือที่การสร้างตึกในอนาคตก็จะเป็นวงกลมเนี่ยหรอ
ใช่ เหมือนตามฮวงจุ้ยและสายลับที่ เขาเชื่อกันที่นี่
เรานั่งแบบ slow motion slow life นะครับ ค่อยๆไปอ๋อเมื่อกี้เรามาจากฝั่งนู้นไง
เขาเป็นเมือง เขา คะ
ใช่เป็นฝั่งเขา เรียกว่าจิมซาจุย
ซิมจาสุยอ่ะ
แต่ฝั่งนี้เป็นฝั่งเซ็นทรัล ถ้าเป็นเที่ยวผับฝั่งนี้จะชื่อร้านไข่โป่งเป็นผับ
เมื่อคืนไม่เห็นพามา
คือเราก็จะไม่ตื่นตอนนี้เราก็จะไม่ได้ไลฟ์ถ้าเรามา
<laughs> สวยมากครับทุกคนครับ สวัสดีคุณราตรีนะครับ วันอังคารเรา
ร้านไข่โป่ง
พาทุกคนมา รับพลังฝั่งฮ่องกงกันนะครับผม
เพื่อเอง
ไม่
แต่ว่าเธอปฏิบัติเยอะไป เธอเลยเนี่ย นั่นคือจิตใจ
นั่งแป๊บเดียวนะเนี่ยไม่เกิน
มันเลยตกไปข้างนอก
สอง ไม่เกินกี่นาทีเนี่ยเราไลฟ์ไปกี่นาทีละ
ประมาณ10 นาที
ประมาณ10 นาทีนะทุกคนข้ามจากฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งฮ่องกงนะครับโดย เรือ
สตาร์ท
สตาร์เฟอรี่นะครับผม
จ่ายตังค์เท่าไหร่
จ่ายตังไป5 เหรียญฮ่องกงก็ประมาณสัก
เทคโนโลยี
เท่าไหร่4 5 20
อยากให้ดูเก้าอี้
ใช่ไหม
นะแค่ 20 กว่าบาท
20 กว่าบาท 20 กว่าบาท
ดูเก้าอี้ดูเก้าอี้
เก้าอี้คือความว้าวคือเก้าอี้เขาสามารถเลือกนั่งสองฝั่งได้ครับ อยากนั่งหันหน้าชนกันทำไง
ถ้าเรือไปทางนี้เราก็จะนั่งแบบนี้ถ้าเรือไปทางนี้เราก็จะนั่งแบบนี้เพราะเรือนี้จะวิ่งไปแบบนี้ครับ
อ๋อ ไปเอาก็แค่ตรง
ใช่ใช่
เบาะรถยนต์ทำแบบนี้ได้ไหม
เรือจะเป็นเรือสองหัวครับ
เรือสองหัวพี่มาฝั่งนี้เรานั่งเราขับมาฝั่งนี้อีกครั้ง
ไม่เบาะรถตู้เราทำแบบนี้ได้ไหม
ได้ไหมเราลองขี่ไหมพี่เราจะเป็นหนึ่งใน
แต่รถตู้อีจันไม่ควรที่จะเป็นเก้าอี้ครับควรเป็นเบาะนอน นอนราบไปเลย
<laughs> ควรเป็นบ่อนอน
ไอ้ดูชุดกะลาสีเท่มากเลย
เดี๋ยวเราจะลงมันที่ฝั่งฮ่องกง นะครับ
น้องเพจอยากดูเมืองเขาไหม
มีใครอยากดูเมืองบ้างเขาบอกเดี๋ยวเขาต้องทำงาน
แล้วก็ทำงานอ๋อ
<laughs> อันนี้คือแอบเจ้านายมาดูกันนะครับสวัสดีทั้ง100 กว่าคนเลยเนาะ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันอังคาร
อ๋อ ยังต้องทำงานกันเนาะ
นะครับผมตอนนี้ 9:49
ส่งบุญไปให้แล้วกันเนาะ ส่งบุญไปให้
เนาะ ส่งบุญไปให้ทุกคนรับพลังงานด้วยกันเนาะจริงๆ
แล้วเดี๋ยวจะส่งพลังงานทางการเงินใช่ไหม
ใช่
ส่งผ่าน Live ไปให้แต่ว่าจะ
พอยืนปุ๊บนี่พลังงานเข้าเลยนะ
พูดน้อยๆแล้วนะ
พูดน้อยๆให้ทุกคนรับกันเอง
ใช่ใช่มันคือการเป็นปีที่รอลุ้นเรื่องการวางหินเลย แล้วพอมาเมื่อวานได้อนุมัติ
อนุมัติเลยเหรอโอ้ my god นี่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
ว่ามีข่าวดีเสมอมาที่นี่
มีจะถ้าเกิดมาแล้วจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเสมอ เนาะ ก็ถือเป็นเมืองที่พลังงานดีมากๆ
ศูนย์กลางแห่งการเงินศูนย์กลางแห่งฮวงจุ้ย ที่นี่ฮวงจุ้ยแน่น
ต้องฮ่องกง แล้วใกล้ๆบ้านเราใกล้ใกล้ๆไทยนะครับ
การท่องเที่ยวฮ่องกงต้องเข้า
<laughs> ใช่ครับนั่งอยู่บ้านก็ได้ไปเที่ยวด้วยจ้ามาจ้า นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปยังฝั่งฮ่องกงเราลงปุ๊บเรารับพลังงานดีๆจากฮ่องกงกันนะครับผมเหมือนพาทุกคนมาเที่ยวด้วยกันเพราะว่าเราเนี่ยนั่งเรือจากฝั่งหนึ่งนะครับแล้วเรานั่งมายังฝั่งฮ่องกงคือฝั่ง Central นะครับ ก็จะเป็นฝั่งที่ แล้วลงเรือแป๊บหนึ่งทุกคนครับลงเรือ อากาศร้อนมากครับน้องฟิล์ม แต่ไม่ร้อนเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็ดีกว่าฝนตกนะถ้าฝนตกเนี่ยมันจะทำให้เราเปียกเราแฉะเราก็จะเดินเที่ยวลำบาก นะครับ เราถึงอีกฝั่งแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ10นาทีจากการนั่งเรือข้ามฟากมานะครับใช้เงินประมาณ20กว่าบาทเนาะ5เหรียญฮ่องกงเนาะตอนนี้ค่าเงินเหรียญฮ่องกงเนี่ยประมาณ 4.33 หรือ 4.34 นะครับ เราซื้อตั๋วตอนนี้ การที่เรามาเนี่ยเราสามารถ จ่าย ผ่านบัตรวีซ่าได้ travel card ได้ นะครับหรือว่าสามารถใช้ การดึงหอบ
ว้าวมากมีพื้นที่
ว้าวมาก ไปไหนกันบ้างคะอยากเจออีจันคุณพี่อยู่ฮ่องกงหรือเปล่าครับ ใช่
วันนี้จันกระจายไปทำข่าวอยู่ที่ไหนบ้างก็ไม่รู้
คุณภูตะวัน ใช่ ส่วนถ้าเจออีจันที่ฮ่องกงก็เจอได้แค่ไม่เกินเย็นนี้นะเดี๋ยวบินกลับวันนี้
พาไปกินเสี่ยวหลงเป่าหน่อย
นี่ไงพี่นี่ไกด์เราเดี๋ยวจะพาไปกินเสี่ยวหลงเปากับโจ๊ก เพราะพี่จันบอกว่าการมาฮ่องกงจะต้องกินให้ได้คือเสี่ยวหลงเปา
แค่นั้นแหละ
กับโจ๊ก
มีเป้าประสงค์อยู่แค่นี้
<laughs> มีเป้าประสงค์อยู่แค่นี้
นี่อย่างเมื่อวานที่หมอช้างบอกครับว่า ไอตัว ชิงช้าสวรรค์นะก็คือเป็นการหมุนเพื่อรับพลังงานที่ดีๆจากทะเลเข้าสู่เมือง
อ๋อ อ๋อแล้วหัน
หานอกทะเล
ต้องมีองศาด้วยนะ
แล้วทำไมถึงศูนย์กลางการเงินก็เนี่ยเป็นบริษัทประกันแบรนด์หนึ่ง
<laughs>
แล้วเขาจะจัดอีเวนท์ที่นี่ตลอดปี
อ่า มีอีเวนต์ตลอด ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนเดินไป ตอนนี้เราอยู่ฝั่งฮ่องกงแล้วนะ เรากำลังจะเดินไปไหนครับพี่
อ๋อนี่เราเพิ่งถึงฮ่องกงเหรอคะ
ฮ่องกง
มา2 วันเนี่ย
<laughs> เพิ่งมาถึงฮ่องกง
ถึงฮ่องกงอ่ะมาตั้ง2 วันอ่ะ
<laughs>
แต่เมื่อวานเราก็แวะมาครับพี่ที่เรามาทานข้าวเราอยู่ตรงนี้
แล้วข้ามมาไงอ่ะ
ตึกเราขับบัสเรามา
เอาแต่ที่เ
อ๋อข้ามสะพานอันนั้นน่ะนะ
ขับรถบัส ใช่
รามาวันแรกเราก็ขึ้นไป ชมวิวมันก็ฝั่งฮ่องกง
ที่
ใช่ไหมเดอะพีค แต่วัดวาอารามที่เราไปขอพรนู่นนี่นั่นเนี้ยก็จะอยู่นอก
อยู่สองฝั่งเลยครับ
อยู่ฝั่ง
ทั้งเรารู้แล้ว
อ๋อเราก็นั่งรถสลับไปสลับมา
ใช่
อ้าวงั้นแสดงว่าเราก็ได้รับพลังงานการเงินไปแล้วสิ
International Finance Center
อ๋อ
Water
คือจริงๆเราอ่ะอยู่ฮ่องกง เราก็ได้รับพลังงานแต่ฝั่งที่พลังงาน จริงๆดีจริงๆเนี่ยศูนย์รวมอยู่ที่ Central ตรงนี้คือฮ่องกง นะครับนั่งเรือข้ามฟากมาแค่10 นาที15 นาทีโดยประมาณเพราะว่าต้องรอ อาจจะต้องรอคนนะครับรอคิว มา พี่จอนลูกเพจบอกว่าถ่านย่างมงก๊ก
อ๋อ
อร่อยมาก
มงก๊กคือฝั่งเราครับ
อ๋อฝั่งเราคือมงก๊กที่เราข้ามมา
เราอยู่จิมซาจุยเราอยู่จิมซาจุย
ซิมจาซุยอ๋อ
อีกสถานีหนึ่งถึงมงก๊ก
อะไรนะ
ถ่านย่าง
ห่าน
ทำไมเขาเขียนว่าถ่านล่ะ <laughs> มันคือห่านใช่ไหมห่านหอหีบสระอาไม้เอกนอหนูใช่ไหมครับ
ห่าน
เป็ด
<laughs>
เรามากับ NGG นะ เราก็เลยมีโอกาสได้กินเป็ด
ใช่ เราได้กินเป็ดกินไก่กินหมูหัน
เป็ดไก่หมูหัน
กินหมูกรอบหมูแดงเอ้ย
แม่ ของร้านขึ้นชื่อ
ร้านคือชื่อทั้งนั้นเลยเป็นมิชลินสตาร์
มด32
มด32ก็มีนะครับ
มด32คือ แต่ที่แต่ชอบไก่นะเมื่อวาน
ข้าวไก่
ร้านนี้
คือถ้ามากันเองนะถ้าอาจารย์พามาอาจจะต้องกินอะไร
มาม่าเซเว่น
มาม่า <laughs> ถ้าอีจันจัดทริปมาเนี่ยคงให้ลูกเพจกินมาม่าเซเว่นเอาอะไรเงี้ย
เดิน street food
ใช่กินของบ้านๆริมทางอย่างเงี้ยครับ
local กินของ
local เลย
local ต้องกินของ local แต่พอเออคราวนี้มาดี
มาดีครับมากับ NGG เชอรี่ครับ
ดี
แล้วเมืองเขาก็คือแบบพัฒนาเรื่อยๆเลยนะ
เขาสร้างสวยนะ เทคโนโลยีการสร้างของเขาเนี่ย
นี่นะของแบรนด์
วัสดุ
16 Pro ที่เธอดูราคาแวะดูเลยไหม
พี่จันแวะเลยไหมครับ
เขาเพิ่งออกเมื่อคืนเหรอ
ใช่เราซื้อเลยไหมพี่
เท่าไหร่
เริ่มต้น
1,199 เหรียญ
16ใช่ไหม
16 Pro Max ครับ
ไม่มาหรอกมั้ง
259 258
ยังไม่มาหรอกมั้ง
อาจจะมาแล้วก็ได้นะมีคนต่อคิวแล้วพี่ นั่นคือคนต่อคิวหรือคนรอดูของอ่ะ เมื่อคืนมีใครดูเปิดตัว iPhone 16 Pro Max บ้างครับของ Apple อีจันหาของกินเก่งกว่าพี่อีก มีคนพามา <laughs> อะไรครับพี่
ดูดิ
แท็กซี่สมัยหนังนะครับ
เออแท็กซี่โบราณอ่ะ
แต่ส่วนใหญ่ที่นี่แท็กซี่เป็นแบบนี้หมดเลย
มันก็มีความคลาสสิกอยู่นะ
เดี๋ยวเรือตามมาป่ะ
รถ
เดี๋ยวเราคนขับไปฝั่งนู้นแล้วเราข้ามไปอีก
นี่เราพามาเดี๋ยวพอแตะพื้นข้างเสร็จเราขึ้นกลับเลย
เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนู้นอันนี้คือสถานีรถไฟนะ
อ๋อ
นี่สถานีรถไฟใต้ดิน
สถานีรถไฟใต้ดิน
ใช่แล้วก็เป็นสถานีที่เป็นรถไฟความเร็วสูงเพื่อกลับสนามบินได้
อ๋อ ฮ่องกงมีความเร็วสูง เราไปกันไหมพี่ครับ
เขาขนาดเป็นเกาะเขายังมีความเร็วสูงเลยว่ะ เขาจอดใต้ทะเลเลยเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้พี่จอพูดจริงๆใช่ไหมเรานั่งมาเสร็จเรานั่งกลับเลย
เราจะนั่งรถไฟกลับเลย อันนี้เราไปเมืองอีกฝั่งหนึ่งที่เราไปกินข้าวเมื่อวาน
อ๋อฝั่งลานที่คนเยอะๆนะ
อันนี้เดี๋ยวเราเดินพาไปดูอะไร เราไปรับแขกเราเพื่อนเรา อันนี้ก็คือตึก
อันนี้คือตึก
ตึกข้าวโพด
มาดูตึกเยอะๆ
โอ้ แล้วคือเมืองเขาแน่นๆนะเลยพี่นะ
ฮ่องกงมีแต่ตึก
ตึกฮ่องกงคือสูงมาก
เป็นร้อยร้อยชั้นทั้งนั้นเลย
บางทีตอนที่เราขึ้นภูเขาเมื่อวานอ่ะก็มีตึกสูงมากนะพี่นะ
ใช่พื้นที่
คิดว่าเออ
เขาน้อยไง เขาก็เลยต้องสร้างตึกบ้านเราที่เหลือ
ใช่ นี่ตึกข้าวโพดใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
บ้านเราพื้นที่เหลือ
เรากำลังจะเข้าตึกข้าวโพดนะครับ
ก็เลยสร้างบ้านชั้นเดียวไง
ที่เหลือ
เหลือเฟือ
เหลือเฟือเลย
นี่เรากำลังเข้าห้าง
กำลังเข้าห้างมาแล้วชื่อห้างว่า
IFC
IFC
IFC เดี๋ยวพาพี่กันไปดูพันอะไร
ไปดูอะไรนะครับ
พันอะไร
พระนารายณ์
พันอะไรนาฬิกา
พระ นาฬิกาอ๋อ
เราจะพากันไปเดินดู iPhone 16 Pro Max ไหม
ไหม
เนี่ย
ลูกเพจอยากเห็นไหมมันต้องมีคิวพี่เข้าเองจู่ๆไม่ได้
ถึงมา
พี่จันเอาเลยไหมพี่ครับ เรารูดเลยไหมพี่นะ16 Pro Max ครับพี่
เขายังโฆษณา15 อยู่เลยจริง
อ๋อ 15อยู่เลย
ยังไม่มีคนเข้าคิวเห็นบอก
มันยังมี15อยู่เลยพี่น่าจะเปิดตัวเมื่อวานแต่ว่าของยังมาไม่ถึง
บอกแล้วไม่มาหรอก
พี่ไม่ต้องเข้าหรอกครับเรา ตอนนี้เราอยู่ในห้าง ห้างก็เหมือนกำลังเพิ่งเปิดใช่ไหมพี่
ใช่
เนี่ยไม่แน่หมายถึงว่าร้านอะ
อ๋อมันเพิ่ง 10 โมง
ร้านขายของ ที่นี่เขาตื่นกันกี่โมงพี่เขาทำงานกันอะ
ที่นี่เขาก็ทำงานเช้าแต่ห้างเขาจะเปิดประมาณ
ก็เหมือนว่าเราก็10 โมง 11 โมง
10:30อะไรประมาณ แต่ที่นี่มันเป็นสถานีรถไฟไงครับมันก็เลย
มันก็เลยมีคนเข้าออกตลอดเวลา เมื่อวานอากาศดีไม่มีแดดเท่าไหร่เพราะพี่จันมานะครับ อากาศเลยดี <laughs> เหมือนเมื่อกี้อะเล่าเรื่องขำๆไม่ได้ขำหรอกเราเดินมาแล้วว่าอากาศแดดแรงมากแล้วพี่จันบ่นบอกว่าโอ้แดดแรงอะไรขนาดนี้ขออย่าแรงได้ไหม สักแป๊บหนึ่ง
มีเมฆมา
มีเมฆมาบังแดดว่ะ พอขณะที่เดินเข้าไปใต้มันมีเหมือนหลังคาเข้าไปปุ๊บแดดมาอย่างเงี้ย ต้องตั้งเจ้าแม่ละ เจ้าแม่จันจ้า ไปเรื่อยนะพี่นะ
เจ้าแม่ผู้ต่อรองยังไงครับ
ใช่ไหม ผู้มีพลังงานบางอย่าง
อ้าวตอนนี้เราก็มาขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ใช่
มาถึงนี่ก็ได้ของแสดงว่า
ใช่ผมเซอร์ไพรส์มากเลยตอนแรกผมก็จะว่าที่จัน เคยไม่ยินหรืออะไรแต่ร้านนี้น่าสนใจนะร้านครับ
อะไรอะพี่
ร้านเราเล้งไง
อ่ะไปลงไลน์มาไม่มีอะไรตื่นเต้นละเหมือนข้างบ้านเราอ่ะ
มีอะไรตื่นเต้นอีกไหมพี่ครับ
ไม่เราจะกลับรถไฟไหมครับหรือว่ากลับเรือเหมือนเดิม
ขับรถไฟดีกว่า
ลองกลับรถไฟไหม
เออเท่ดี
ความเร็วสูงเหรอครับ
ฮะ
อ๋อรถไฟปกติก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
พี่ไป เมื่อกี้เราข้ามฝั่งมาแบบ
มีบัตรเราก็ใช้บัตรได้เราก็
ข้ามฝั่งมากับเรือกลับโดยรถไฟนะครับทุกคน อ่ะเหมือนพาลูกเพจมา
เดินทาง
เดินทางกับเรานะครับ
แต่ถ้าใครมีอารมณ์อยากจะมาเที่ยวก็เล่าให้ฟังบ้างนะ
ใช่
อากาศดีของอร่อย
หรือว่าเราต้องทำทริปสักหนึ่งทริปแล้วพี่จอน
ฮะ พาเที่ยว
ใช่พาลูกเพจอีจันเที่ยว ปีที่9พี่
ให้พี่จันจัด
ดีกัน
ก้าวหน้าปีหน้า
ให้พี่จัน
พาลูกเพจมามูไหมพาลูกเพจมามู
ก้าวหน้า
ใช่ใช่ให้พี่จัน
ไหม
ก้าวหน้าปีที่9ของอีจัน9เดือน 9
แต่เราจัดได้สู้ ABG ไม่ได้อ่ะ
มู มูเตลูกับอีจันโอ้เราต้องจ่ายเหมือนเขาพี่เชื่อได้
ที่เขาจัดแบบ
เราให้นอนกินมาม่า
เชื่อว่าลูกเพจเราอ่ะชอบกินแบบสตรีทฟู้ดของฮ่องกง
เพราะวัดจากความต้องการของเราเอง <laughs> วัดจาก target ไหนไม่รู้แต่เราอ่ะอยากกิน
นี่เขาก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรถไฟนะ
รถไฟ
อันนี้คือเราจะกลับรถไฟมาเรือกับรถไฟ
มาเรือกับรถไฟครับ โอ้ยสงสัยน่าจะต้องปัดฝุ่นอีจันพาเที่ยวแล้วล่ะ
ก็ที่เราเพิ่งพาไปเฟี้ยวไงเที่ยวนั่นก็สนุกมาก
เที่ยววันธรรมดา
นั่นก็สนุกมากนะนั่นรุ่นใหญ่รุ่นใหญ่
ใช่ก็พา รุ่นใหญ่รุ่นใหญ่เที่ยวรุ่นเดอะเที่ยวจริงๆรู้ว่าฮ่องกงเนี่ยรุ่นใหญ่ก็อาจจะอยากมานะ
รุ่นใหญ่ ก็เป็นไปได้ว่าไหว้พระไง
ใช่ไหว้พระ นะพาไป
อาหารอร่อย
อาหารอร่อยแต่ถ้าเรามาก็คงไม่มิชลินทุกมื้อ
เอาแม็กกี้มาด้วย
ซึ่งจะมีแบบ สี่สี
สีอะไรไปไหนบ้างอะพี่
ของสายรถไฟอะครับเดี๋ยวมันจะมีโอเปร่ามีสีน้ำตาลมีอะไรมีหลายสีมาก
ไอแลนด์ไลน์ อ๋อดิสนีย์แลนด์รีพอร์ตไลน์
คือวานลายอะไร ตรงที่จะออกมาข้างนอกเมืองครับมันจะวิ่งในเมือง
แล้วเราไปสีอะไรคะ
เราต้องไปสีอะไรครับ
แล้วมันน่าจะสีแดง
เราไปสีแดง
ถ้าจำไม่ผิด
น่าจะนะคะตอนนี้เราเริ่มมีความน่าจะเป็นละ
อ่ะ ถ้าจำไม่ผิด ไกด์เริ่มจะ
ไกด์เริ่มมีความเสี่ยง
น่าจะละ
ใช้ต้องกินแปะกล้วยเยอะๆก่อน
<laughs> นั่งรถรางต้นสายถึงปลายสาย
แล้วครับเราไป
เสียแค่ 3.2 เหรียญ
เราจะไปที่จิตซาจุย
ซิมจัง คุณภูตะวันอยู่ไหนนะครับ
คุณภูตะวันมาเที่ยวด้วยกันไหม
คุณภูตะวันอยู่ฮ่องกงหรือมาเที่ยวหรือว่าดูไลฟ์อยู่ที่ไทยครับ ตอนนี้เราขาดแคลนเพื่อนร่วมทริป
เชิญมาจิบน้ำชาที่
เฮ้ยเราซื้อขนมนี้ได้ไหม
อีกนิดนึง
ขนมเนี่ย
พี่จะซื้อพี่เดี๋ยวเรามีไปอย่างนี้อีกไหมพี่
มี
ร้านแบบนี้นะ
ใช่
ร้านนี้นะ
มันจะมีนะ
อยากเอาไหมอยาก
มันจะมีนะ
ไม่ใช่ไหม
อยากแต่มี
เหมือนกัน
มันจะมีนะ
เอาไปชิม
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้า ขึ้นรถไฟ โอ้โห อ่านออกไหมไม่
ตอนนี้อยู่ไหนเราอยู่นี่
ตอนนี้นี่ you are here แล้วเราจะไปฝั่งไหนครับพี่
จิมซาจุย ตืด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 
แค่ข้ามน้ำเองนะ
มุดทะเล
สองสถานีอู้ทะเลอุ้ย
มุดแล้วนั่งเรือ
เดี๋ยวเราจะพา
เมื่อกี้ใครไปกินกาแฟ
ไม่เดี๋ยว
เดี๋ยวไปกินฝั่งโน้นดีกว่าพี่
เพราะว่าไม่ได้ซื้อหรอก
เขาไม่ได้ซื้อเหรอ อ่ะทุกคนเรากำลังจะ อยู่ฮ่องกงค่ะคุณพี่อยู่ที่ไหนเอ่ยมาเจอกันไหม มาเจอกันไหมอ่ะ ชวนลูกเบมาเจอ
จะลองออก ticket นี่ไหมอ่ะ
อ่ะพี่ฝากถือหน่อย นู่นลองขอลองออก ticket ดูแต่มันได้ทุกอันเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่
อันนี้วีซ่าไหม ใช่อ๋อไอ้
นี่เอาตบปูด
สรุป มันวีซ่าได้ไหมเนี่ย พี่ว่าวีซ่าได้ไหม
ไม่ต้องไปออกทางนู้น
พี่จันไปนี่ครับ มาเลยพี่ มาเดี๋ยวเราพาทุกคน
เดี๋ยวพี่เช็คออกตบปูดดีกว่า
เพราะถ้าคนละ3 เหรียญน่าจะพออยู่นะพี่นะ เพราะพี่มีอยู่20พัง
ทาง
ไม่เปิด เมืองเขาดีนะ แล้วเมืองที่ยิ่งใหญ่แล้วคือเมื่อวานอ่ะเราไปไหว้ โอ้โหคนแน่นมากทุกคน คนเยอะมาก เราสามารถเดินเข้าไปได้เลยพี่อ๋อรอซื้อตั๋วก่อน อ๋อนี่ไง มีอะไรอ่ะ
เขาออกจากออกตบปูด
เท่าไหร่ล่ะถ้าพี่มี20 น่าจะพี่
เดี๋ยวไปเอา ไม่กี่เหรียญนะ
3 เหรียญ
จริงปะ
3.2 อ่ะ เมื่อวานเราไปไหว้ องค์พระโพธิสัตว์กวนอิมครับตรงวัดเจ้าแม่กวนอิมซีซ่านนะครับก็เข้าไปปุ๊บเงียบสงบมากทุกคน มันแบบโอเคมากเหมือนได้รับพลังงานเราเหมือนเรารู้สึก มีพลังขึ้นมามากเข้าไปแล้วเงียบสงบยิ่งใหญ่อลังการ ตู้ร่ม103 104ฮ่องกง
201 301 401
มันต่างกันไหมพี่ว่า
อ๋อแล้วมันก็เอาร่มมาใส่ไอ้นี่เองนะ
อ๋อเวลามีพายุฝนตกคนก็ต้องการเร่งด่วนไงพี่
ตู้ร่ม
สักตู้ไหมที่ไทย
ตู้ล่ม นี่ไง
<laughs> อันนี้ต้องใช้ Octopus เหมือนกันไม่มีวีซ่าใช่ไหม ใช่ อ่ะตอนนี้ปัญหาของเราครับพี่จันเราไม่มีที่จ่ายวีซ่า
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงิน <laughs> ตอนนี้เราไม่มีเงินฮ่องกงเลยทุกคนเรามีแค่ travel card
แล้วก็เงินดอลลาร์
แล้วก็เงินดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้เราเคว้งแล้วครับ ไกด์ของเรากำลังโทรหาเพื่อนอยู่
เราโอนเงินเข้าไอ Octopus เลยได้ไหม
ได้พี่จอนมี Octopus แต่ว่ากำลังเช็ควิธีการอยู่เพราะเหมือนตู้มันเสีย เกิดเรื่องแล้ว อ๋อ I'm smart เหรอมันคือ I am smart safe and
สวิต
เราลองดูนะพี่นะลองแตะดู ไม่ได้ ไม่มีช่างเถอะ ไฮเทคนะพี่นะแต่ละอย่าง
อ๋อนี่ให้เป็นยา
คือให้ทำอะไรอ่ะ เราไม่สามารถเติมเข้า Octopus ได้เหรอ
ใช่ มันต้องเงินสดเติมแต่เงินสดเราหมดแล้วไงเราซื้อธูปไหว้พระหมดแล้ว
เมื่อวานเราหมดมันเยอะมากทุกใบพระแล้วตอนนี้ไม่มีเงินสดเหลือกันเลย แล้ววีซ่าก็ไม่ได้ใช่ไหมพี่
แล้วมีบัตรอะไรอีกอะ
เครดิตก็ไม่ได้เพราะมันไม่มี วิธีเดียวคือกลับไปนั่งเรือข้ามฟากเหมือนเดิม
ได้ลงมาเห็นเฉย
เดี๋ยวเราซื้อที่ไหนพี่มีอยู่20 บาทใช่ไหม20ฮ่องกงใช่ป่ะ
ๆมีอยู่10 บาท
10 บาท369
ไม่มัน12 บาท
ต่อคนเหรอ
ใช่
โอ้ my god งั้นเราไปขึ้น
มัน12 บาท ขึ้นเรือ
เรือกลับไปเถอะ อุ้ยเสียใจจังเลยลูกเพจ เราไม่สามารถพาทุกคนนั่งรถไฟไปได้
อันนี้แหละคือเวลามาเที่ยวเราไม่ได้เตรียมตัว
เพราะเราไม่เตรียมอะไรเลยแม้แต่เงิน
ใช่เราไม่เตรียมเลยใช่
เราไม่ได้เตรียมไม่ได้แลกอะไรมาเลย
นี่ก็ไม่ได้
ไม่ได้พี่มันไม่มีวีซ่า โอเคไปพี่จันครับ
บัตรกงนะเอาบัตรชากง
เราถอดใจ <laughs> เผื่อท่านเปิดทางให้
อันนี้ยังไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ
แล้วพวกนี้คืออะไร
เป็นเรา
เป็น Octopus ครับพี่แล้วก็เป็น
คือตอนแรกเรื่องของเรื่องอะเราจะต้องออกบัตรสีอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยแต่เราไม่มีเงิน
ไม่มีเงินมีแค่10 ฮ่องกง
เราจะนั่งเรือแต่เราไม่มีเงิน
อ่ะ
ว่าเรา
เราไปง่ายๆก็ได้ครับไปห้องไปนั่งเรือ อันนี้ร้านนี้ใช้ travel card ได้แน่นอนรู้เลย
ใช่
เดี๋ยวเราก็ไปซื้อนะพี่นะตอนนี้ เรา พาลูกเพจนั่งเรือกลับก่อน
อร่อยไหมอ่ะอร่อยไหมอ่ะ
พี่ว่าจะอร่อยไหม
มันอร่อยไหมอ่ะ มีคนบอกว่าอร่อย
มีคนบอกว่าอร่อย
มันอยู่ที่ว่า
ลูกเพจเดี๋ยวเราจะพาทุกคนข้ามกลับไปยังฝั่งที่เราอยู่นะครับ
อร่อย ที่เป็นชิ้น
เป้าอ่ะเราเข้าใจว่าแล้วคนทำงานได้ว่า
แต่เมื่อวานพี่ว่างค่ะโรงเรียนลูกชายปิด
ลอง
น่าเสียดายจังค่ะพี่เขาว่าอยู่ตรงจอแดน วันนี้ไม่น่าว่าง
โอ้เราไม่เจอกันเหรอ
อ๋อเขาว่าเที่ยงเป็นต้นไปต้องไปรับลูกชายแล้วก็ไปจ่ายตลาด
อันนี้เช็ดหัวให้
<laughs> เหงื่อออกเหงื่อตก
เหงื่อเข้าตา
เหงื่อเข้าตาโอเคเดี๋ยวไว้มาใหม่นะพี่นะ
มาถ้าว่า
พี่ภูตะวันถ้ามารอบหน้าพี่ต้องเป็นไกด์ให้เรา
ถ้าเกิดคำขอได้ผลก็แปลว่าต้องมาขอบคุณ
ใช
พี่ภูตะวันก็มากินข้าวด้วยกันนะ
่ พี่รอติดตามหน้าเพจเลยนะ เดี๋ยวถ้าเรามาแล้วเดี๋ยวเรา
คือถ้าอีจันขึ้นขอบคุณแชร์กงเป็นโพสต์เมื่อไหร่นะ
แสดงว่าเราอยู่ที่นี่
แปลว่าได้มาแน่ได้เจอกันแน่
ใช่ครับ มีใครอยากนั่งเรือกับอีจันอีกบ้างหรือเราจะลงไลฟ์แค่นี้ พี่จอนท่าเรืออยู่ไกลไหม ท่าเรืออยู่ไกลไหมครับ
ก็เท่าที่เราเดินมา เท่าที่เราเดินมา ลงไลฟ์ก่อน
โอเคลูกเพจครับเราลงไลฟ์แค่นี้ก่อนนะ รู้สึกเริ่มขาลากแล้ว <laughs> โอเคครับผมขอบคุณลูกเพจทุกคนที่ติดตามนะครับอ๋อได้ค่ะคุณภูตะวันบอกได้ค่ะโอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ